กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านครับวันนี้รวมสาระ Channel มีข่าวสารเกี่ยวกับอ้อยและน้ำตาลมาฝากครับกำหนดการโอนเงินชาวไร่อ้อยโอนวันไหนการยื่นอุทธรณ์มาฟังกันครับพี่น้องครับจากเลขาธิการอ้อยและน้ำตาลทรายครับพี่น้องครับคุณเอกพัฒน์ครับพี่น้องครับก่อนอื่นๆนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รวมสาระ Channel หาข่าวสารเกี่ยวกับอ้อยและน้ำตาลทรายมาฝากนะครับและขอขอบคุณที่ไปที่มาจากอ้อยและน้ำตาลครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากครับที่ผมได้นำข้อมูลมาให้พี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นครั้งที่สอง ทิ้งห่างเจ็ดวันนะครับเกี่ยวกับวันนี้พบกับนานาสาระ
ครับ
อ้อยน้ำตาลทรายกับท่านรอนอท่านเอกพัฒน์วังสุวรรณนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมประสิทธิ์วงศาเทียมนะครับ ก็ หลังจากนูรีข้าว
อืม
นะครับอ้อยพี่น้องชาวไร่อ้อยก็คงเปลี่ยนสีแล้วล่ะตอนนี้
สดชื่นสดชื่นสดชื่นฮะ
จากสีน้ำตาลจะเป็นสีเขียวแล้วมั้ง
โอเค
นะครับ ได้ยินข่าวว่าฝนตกเกือบทุกพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็ ดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตาม เอ๊ะ เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ย มันก็เกี่ยวกับปัจจัยการผลิตด้วยนะครับ ก็วันนี้ จะได้มารายงานความก้าวหน้าว่าเป็นยังไง หลังจากที่รับปากกับพี่น้องชาวไร่อ้อยว่าปีนี้มีความก้าวหน้ายังไง
ก็ ได้ครับ
จะได้มาคุยกับท่านเลขานะครับ
ได้ได้
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แจ้งข่าวเรื่องโควิด
อ่าครับ
ก็เป็นข่าวดีนะท่านเลขา
อืม
ที่ ประเทศไทยเนี่ยไม่ติดเชื้อในประเทศมาเกือบจะ ยี่สิบแปด วันละ
โอเคเป็นข่าวดี
ครบรอบวงจรชีวิตของโควิดสองรอบ อีกหน่อยก็สบายละนะครับ ไปไหนไปมาสะดวก
เริ่มเริ่มเดินทางไปมาหาสู่กันได้ละ
ครับ
โอเค
จะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
อ่าครับ
นะครับ อันนั้นก็ทราบแล้วกัน
ครับ
เอาปุ๊บมาเรื่องของ เงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตท่านเลขา
เอาได้ได้ได้
อย่างที่คุยครั้งก่อนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ของการอุทธรณ์
ใช่ครับ
การอุทธรณ์ก็คือในเรื่องของพี่น้องที่มีหนึ่งข้อมูลไม่ถูกต้อง
ครับ
สองข้อมูลตกหล่น
ใช่ใช่
ถึงวันนี้เป็นยังไงครับท่านเลขาถึงวันสุดท้ายแล้ววันนี้
ได้ครับ
ข้อมูลของพี่น้องที่เข้ามาใช้ ตรวจสิทธิ์อ้อย
อืม
แล้วก็แจ้งข้อมูลเข้ามาที่สำนักอ้อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอยากให้ท่านเลขา
เออ ได้
ช่วย เล่าให้พี่น้องชาวไร่อ้อยฟัง
ได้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 น้องวินได้สรุปให้ผมเป็นตัวเลขให้ผมแล้วนะครับว่าในส่วนของ
นะครับ
ไลน์ Official ที่เป็นไลน์ตรวจสอบสิทธิ์อ้อยเนี่ยนะครับนะมีพี่น้องชาวไร่อ้อยให้ความสนใจตรวจสอบสิทธิ์จำนวนมากเลยนะครับ
ครับ
สี่หมื่นสามพัน กว่าราย นะครับซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยนะครับมีการ ยื่นขอแก้ไขผ่านทางไลน์มา เก้าสิบสอง รายนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นการแก้ไขในเรื่องของปริมาณอ้อย
ปล่อยไปตรง
ที่ไม่ตรงกันนะครับนะฮะซึ่งทางฝ่ายน้องวินและเจ้าหน้าที่ก็ รีบรีบทำข้อมูลให้ละนะครับว่า
อืม
เนื่องจากว่าบางท่านก็ส่งรายละเอียดมาให้ด้วยก็คือส่งถ่ายใบ
ใบส่งอ้อย
ใบส่งอ้อยมาให้ด้วยนะครับบางท่านก็ไม่ได้ส่งมาฉะนั้น
อืม
เราต้องดำเนินการตรวจสอบนะครับเพื่อความถูกต้องที่ตรงกันนะครับกับโรงงานเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับนะแต่โดยส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปริมาณอ้อยเป็นหลักนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ ปริมาณอ้อยไม่ตรง
ถูกต้องครับนะฮะ
อ้อยสดไม่ตรง
ถูกต้องครับ
อ่าครับผม
และอีกอันหนึ่งที่ บอกไว้ครั้งที่แล้วก็คือในส่วนของธกสนะครับที่ธกสเราส่งข้อมูล เบื้องต้นไปให้ธกสเพื่อตรวจสอบในเรื่องของเลขบัญชี
อืม เลขบัญชีชื่อบัญชี
อ่าเพราะธกส ถูกต้องว่ามันตรงกันไหมซึ่งตรงนี้มีอยู่ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบสองราย
อ๋อครับ ครับ ธกสส่งบอกมาว่า
แจ้งกลับลงมา
อ๋อยังไม่ถูกต้อง
เลขบัญชีไม่ถูกต้องชื่อไม่ถูกต้อง
ชื่อกับบัญชีไม่ถูก แสดงว่าสอนนี่ส่งไปแล้วรอบนึง
ถูกต้อง
อ่าเร็วด้วย
ถูกต้อง
ธกสตรวจสอบรีบส่งกลับมา
ถูกต้อง
ประกอบกับช่วงนี้อุทธรณ์ตรวจสอบกับธกสตรวจสอบเรื่องอุทธรณ์อีกไม่นาน
ถูกต้องครับทำคู่ขนานกันไปทั้งสองเรื่องหมายถึงว่าเราส่งปริมาณปั๊บธกสก็แจ้งในส่วนของบัญชี
นะครับอืม ครับผม ครับ
เพื่อให้ถูกต้องนะครับเราก็มาไอ้ตรงไหนไม่ถูกต้องปั๊บทางสน.ก็ประสานไปที่โรงงาน
อืม ครับ
นะครับหรือบางบางท่านก็ประสานที่ชาวไร่โดยตรงนะครับในการที่จะส่ง
ครับ เลขบัญชี
บัญชีเลขบัญชีใหม่อะไรมานะครับนะซึ่งก็มีหลายรายที่ส่งมาให้แล้ว
ครับ อืม เกือบครบละ
นะครับบางท่านบางท่านก็ ในครอบครัวมีอยู่สามคนนะครับแล้วอาจจะเลขบัญชีของพ่อบ้านคนเดียว
อืม
นะครับก็เลยบอกอ่ะถ้าเกิดให้ถูกต้องก็คือบัญชีพ่อบ้านบัญชีของแฟนบัญชีของลูกอะไรก็ว่าไป
จะเข้าพ่อบ้านคนเดียวไม่ได้
ประมาณนั้นนะครับเพราะเวลาเราส่งเนี่ยเราต้องส่งตามชื่อ
อ๋อ ปกติพ่อบ้านเนี่ยต้องโอนเข้าแม่บ้านอย่างเดียวนะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละแต่นี่แปลกนี่รายนี้มาแปลกนะฮะรายนี้มาแปลกแสดงว่าพ่อบ้านยึดอำนาจ
<laughs> อันนี้มาแปลกเลย เขตไหนเดี๋ยวจะถามชื่อมาเลย <laughs> โอเคนะครับท่านเลขานะครับครับ
อย่าบอก นะครับไอ้ไอ้นี่ก็เป็นการทำงานคู่ขนานเพื่อเกิดความรวดเร็วนะครับอ่าเที่ยวนี้มาที่พี่ประสิทธิ์บอกเมื่อสักครู่ว่า
ครับ ครับ
ในกรณีที่สองล่ะที่ตกหล่น
อ๋อกรณีที่ไม่มีชื่อในระบบเลยท่านเลขาทำไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาอุทธรณ์มาแล้ว
ครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยที่พี่ประสิทธิ์บอกว่าเออแล้วในหลักการ รายที่ตกหล่น
อืม
แต่เขาปฏิบัติถูกต้อง
ครับ
ตามหลักเกณฑ์นะครับก็คือมีการจดทะเบียน
อืม เป็นคู่สัญญา
ชาวไร่อ้อยถูกต้องมีคู่สัญญาก่อนเปิดหีบถูกต้อง
อืม ครับ
นะครับแต่ตอนที่โรงงานส่งมาอาจจะส่งมาเฉพาะในนามของหัวหน้ากลุ่ม
ลูกลูกไล่ไม่ส่งอ๋อตกหล่นเลยงั้นนะครับ
ลูกไร่ไม่ได้ส่งนะครับ ตกหล่นเพราะพอไปเข้าไปชื่อหัวหน้ากลุ่มปั๊บเนี่ยมันมีปริมาณอ้อยที่มากเกินเกิน ห้าพัน
อืม
ปั๊บในส่วนที่ที่เกินเนี่ยมันก็ไม่ได้สิทธิ์ในการที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ
ก็แสดงว่าส่งมาเฉพาะหัวหน้ากลุ่มแล้วก็รวมอ้อยลูกไร่มาด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เกินห้าพันก็ได้แค่นั้น
ถูกต้อง ได้แค่ห้าพัน
ลูกไร่ก็เลยตก
ถูกต้อง
โอเคครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีหลายโรงงานที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับว่าในจำนวนของหัวหน้ากลุ่มเนี่ยมีลูกไร่จำนวนเท่าไหร่แล้วลูกไร่แต่ละท่านเนี่ยมีปริมาณอ้อยเท่าไหร่
ครับ มีมี เอ๊ะอันนี้ท่านเลขาพอมีชื่อโรงงานที่ที่ยังตกหล่นอะไรนี่อยู่ไหมครับ
ตอนนี้ที่มีมีส่งรายละเอียดผู้นี้เพิ่มเติมขึ้นมามีอยู่ทั้งหมดสี่โรงงาน
สี่โรง
สี่โรงงาน
ก็ไม่เยอะนะครับจากห้าสิบเจ็ดโรง
ไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ปริมาณอ้อยก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะปริมาณอ้อยประมาณสัก เจ็ดจุดสอง ล้านตัน
โอ้สี่โรงเนี้ย
สี่โรงเจ็ดจุดสองล้านตันก็คือคิดเป็นเงินเม็ดเงินก็น่าจะประมาณสักหกร้อยกว่าล้านนะครับนะสี่โรงนี้มีโรงอะไรบ้างนะครับก็คือมีโรงถ้าเกิดตามรหัสที่เขาเรียกนั่นก็คือ
ครับ
เอส ศูนย์ แปด
ครับ
เอส ศูนย์ แปด คือเกษตรไทยอินเตอร์รวมผลของจังหวัด
ที่ที่
นครสวรรค์
อ๋อนครสวรรค์นะครับ
นะครับ รายที่สองก็คือเป็น เอส ยี่สิบห้า บริษัทมิตรผลด่านช้างที่สุพรรณบุรี
อ๋อสุพรรณ
นะครับแล้วรายที่สามเป็น เอส สามสิบเอ็ด โรงงานรวมเกษตรกรขอนแก่นอันนี้ก็คือพิมิตรภูเวียงถูกต้อง
ภูเวียง อ๋อของ
นะครับและโรงที่สี่ก็คือเป็น เอส สี่สิบเก้า น้ำตาลไทยอุดรธานีบ้านผือ
อ๋อบ้านผืออุดร
อุดรซึ่งทั้งสี่รายเนี่ยนะครับต้องขอเรียนพี่น้องชาวไร่ว่าสี่รายนี้อาจจะได้เงินช้ากว่าเพื่อน
อ๋อครับ สี่โรงสี่โรงครับ
สี่โรงครับแต่อาจจะได้เงินช้ากว่าเขานะครับนะเนื่องจากว่าเราต้องตรวจสอบเพราะแต่ละโรงนี่มีปริมาณอ้อยเกือบล้านตันหมดนะครับอย่างโรงเกษตรไทยอินเตอร์เนี่ยมีอ้อยเจ็ดแสนหก
ครับ อืม ก็พี่น้องชาวไร่อ้อยไม่ใช่น้อยเจ็ดแสนหก
ใช่ มิตรผลด่านช้างมีอ้อย สองจุดสาม ล้านตัน
โอ้โหยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่
เยอะครับใหญ่ฮะแล้วก็รวมเกษตรขอนแก่นมิตรภูเวียงนี่มีร้อยอ้อย
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ล้าน
อืมครับ
นะฮะแล้วก็น้ำตาลไทยอุดรนี่มีสองล้านหนึ่ง
แสดงว่าไม่ได้ส่ง
โอ้เจ้าหน้าที่ผมต้องตรวจสอบข้อมูลกันอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ข้อมูลที่ต้องและรีบส่งให้ธกสฉะนั้นนะครับขอเรียนกับพี่น้องว่าทั้ง
ครับ
สี่โรงงานนี้ขออนุญาตนะครับว่าในรอบใน ท่านอาจจะได้เงินช้ากว่า อีกห้าสิบสามโรงเขา
อืม
นะครับ
แสดงว่านโยบายของท่านเลขาก็คือชาวไร่อ้อยที่ถูกต้องเนี่ยจ่ายก่อนงวดแรกเลย
จะ ถูกต้องถูกต้องคือจะรีบ
อ๋อ คนที่อุทธรณ์เข้ามาคนที่หล่นขอระยะเวลาอีกนิดนึงให้ตรวจสอบนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องอ่ะก็พี่ประสิทธิ์บอกเองเนี่ยว่าฝนกำลังมาดีๆแล้ว
ครับ ฮะ
ฉะนั้นอย่ารีบให้เม็ดเงินเนี้ยไปถึงพี่น้องชาวไร่
ซื้อปุ๋ย
ที่จะไปซื้อปุ๋ย
จ่ายค่าแรงค่าน้ำมันรถค่ารถแทรกเตอร์
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
คือตัวเนี้ยที่เป็นห่วงอีกอันหนึ่งก็คือว่าปริมาณอ้อย
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเงินเม็ดเงินเม็ดเงินเม็ดเนี้ยนะครับถ้าเกิดเร่งออกไปเนี่ยพี่น้องชาวไร่ก็จะไปได้ซื้อปัจจัยการผลิต
บำรุงอ้อย
เพื่อบำรุงอ้อย
ที่กำลังเขียว
ถูกต้อง
ถ้าไม่ได้ปุ๋ยก็ไม่เขียวต่อแล้วนะท่านเลขาครับอืม
ไม่ได้ไม่ได้ พี่กินพี่ไม่ได้กินข้าวก็ผอมโซแล้วครับ
ครับ
นะฮะ นะฮะฉะนั้นฉะนั้นพยายามรีบให้เร็วที่สุดอ่า
ครับ เอ๊ะท่านเลขาครับในเรื่องของในเรื่องอ่ะโอเคแล้วล่ะคนที่ถูกต้องก่อนเนี่ยประมาณสักแสนเจ็ด
อืม
จากแสนแปดนะก็ไม่เยอะนะครับ
ครับใช่ใช่ใช่ โอเคครับครับ
โอเคนะครับ ประเด็นนี้นะครับเรายืนยันนะ ในเรื่องของ ขั้นตอนครับท่านเลขา
ครับ
ขั้นตอนว่าโอเคละไอคนที่พร้อมเนี่ยประมาณสักแสนกว่ารายแสนเจ็ดโรงงานที่พร้อมห้าสิบสามโรง
ครับ ครับ
ขาดอยู่สี่โรงแค่นั้น
ครับ
เอ๊ะไอในขั้นตอนของการอุทธรณ์เนี่ยในเรื่องของคนที่ตกหล่นคนที่อุทธรณ์จะใช้เวลานานไหมครับท่านเลขา
ดูจำนวนจำนวนยอดอยู่นะครับผมว่าถ้าเกิดตรวจแบบ ตรวจแบบเรื่อยๆเอื่อยๆเนี่ยคงใช้เวลาเป็นอาทิตย์
ครับ
นะครับแต่ผม พยายาม ให้ลูกน้องนะครับทำงานอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับฉะนั้นในส่วนของห้าสิบสามโรงงานเนี่ยผมให้เช็ค ขั้นตอนสุดท้ายอีกขั้นหนึ่งนะครับซึ่งคิดว่าห้าสิบสามรายที่
อืม ห้าสิบสามโรง
อ่าห้าสิบสามโรงงานที่มีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะส่งให้ธกสได้น่าจะไม่เกิน อังคารหรือพุธหน้า
อืม
นะครับ
ปกติธกสเองก็เร็วอยู่แล้วเพราะงานนี้เราทำงานร่วมกับธกสนะครับ
เร็วอยู่แล้ว ถูกต้องครับซึ่งซึ่งก็ได้ประสานงานภายในกับธกสเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ
อืม วันอังคารวันพุธหลังจากนั้นธกสก็ใช้เวลา
อ่า
สองสาม วัน
น่าจะสามวันสี่วันเอา
ค่อยกดปุ่มแล้วก็ปื๊ดไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย
ครับ
โอ้เร็วมากนะครับถ้าอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ท่านเลขานะครับพี่บาลทำให้เร็ว
อ่า
นะครับก็คือธกสใช้เวลาไม่เยอะเราส่งไปรอบนึงแล้วแหละแต่ท่านก็ให้เรามาทบทวนว่าคนที่ผิด
ครับ ใช่ ครับ
คนที่ข้อมูลไม่ถูกต้องเราจะส่งกลับไปวันจันทร์วันอังคารเนี้ย
ครับ ถูกต้องครับ
ธกสก็ขอเวลาคีย์ข้อมูลเข้าไปประมาณวันหรือสองวัน
อ่า ครับ
เสียบดัดเข้าไปก็ใช้ได้
ครับ ครับ
นะครับก็รับรองว่าไม่เกินวันที่ หรือจะเริ่มจ่ายสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับนะ
อันแน่อันแน่อันแน่
ใช่ไหม
ก็ก็ ก็พยายามนะครับต้องต้องเรียนพี่น้องเอ่อพี่น้องชาวไร่ว่าพยายามเต็มที่แล้วกันนะครับใจผมจริงๆเนี่ยผมอยากให้จ่ายได้ภายในวันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบ
เออ อาทิตย์ อ๋อ
นะครับก่อนสิ้นเดือน
ตามตามมติครม.
ตามที่ผมตั้งความหวังไว้ตั้งแต่ต้น
ตามที่เราสร้างไว้
ใช่ครับคือคือคือผมวางแผนตารางเวลาว่า ต้องเร่งให้เร็วที่สุดนะครับหลังนับตั้งแต่ตอนที่วางแผนในเรื่องของการเข้าครม.เข้าอะไรนะครับแล้วก็ทำงานคู่ขนานไปโดยตลอดนะครับซึ่งผมคิดว่าแล้วก็ได้ประสานทางธกสตลอดตรวจสอบหลังบ้านในเรื่องของเลขบัญชีเลขอะไรอย่าให้มีปัญหานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าห้าสิบสามโรงงานเนี่ยน่าจะพร้อมจ่ายนะครับแต่เราต้องเช็คขั้นสุดท้ายเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม อืมครับ ครับ วันศุกร์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็เช็ค
เช็คให้ลูกน้องเช็คตลอดนะครับรวมทั้งสี่โรงงาน
เช็ควันจันทร์ก็ อืม
ที่เพิ่มเติม
เข้ามา
ในรายละเอียดมาด้วย
ที่ตกหล่นที่ตกหล่น
นะครับที่ตกหล่นมาด้วยนะครับซึ่งแต่ในจันทร์อังคารเนี่ยผมคิดว่าน่าจะส่งห้าสิบสามโรงนี้ไปให้ก่อน
ธกส ครับครับ
นะครับซึ่งธกสก็ใช้เวลาอีก สามถึงสี่ วันอย่างที่พี่บอก
ครับ
นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับแต่ถ้าเกินโดยเหตุสุดวิสัยก็
อืม
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นขั้นตอนตามที่ได้พูดคุยประสานเป็นการภายในไว้แล้วเนี่ยธกสก็ใช้เวลาทำการประมาณสัก สามสี่ วัน
กดปุ่มที่เดียวไปหมดเลย
อ่ากดปุ่มทีเดียวนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดตามตารางนี้ผมส่งให้ประมาณวันวันอังคารวันพุธนะครับธกสก็มีเวลาทำงานจนถึงวันศุกร์หรือวันเสาร์
ครับ อืม อืม
นะครับก็วันจันทร์หรือวันอังคารก็ยี่สิบเก้า
อืม
สามสิบนะครับ
อ่าดีไม่ดีธกสอาจจะเร็วอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ครับ
ถ้าเกิดไปตามแผน ฮะฮะนะถ้าเกิดไปตามแผนก็ดีใจกับพี่น้องชาวไร่ด้วยนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมวางแผนในการที่จะเอาเงินไปซื้อปัจจัยผลิตนะครับวางแผนที่จะบำรุงบำรุงไร่บำรุงอ้อยของท่านได้เลย
ครับอันนี้ก็ อืม บำรุงอ้อยตออ้อยอะไรฮะ
นะครับอ่าฮะโอเคครับ
อันนี้สินก็แสดงว่าก็ต้องนะครับเพราะว่าต้อง ละเอียดนิดนึงกลัวพี่น้องชาวอ้อยเราเองตกหล่น
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องเช็คบัญชีโอนบัญชีผิดมีปัญหาอีกนะครับก็ต้อง
ครับครับ
ละเอียดพอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคาดว่า
ครับ แล้ว แล้วถ้าเกิดเร็วกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องจ๋าคนสวยเนี่ย
อ่า
ประชาสัมพันธ์ทาง
ออกก่อนกำหนดแล้วนะน่าจะเป็นวันพฤหัสวันอังคารอะไรนะ
หน้า ครับ ครับจะรีบจะรีบสื่อสารให้พี่น้องทราบนะครับนะฮะครับครับ
เออถ้าเป็นไปได้ก็ดีเยี่ยมเลยนะฮะ ครับครับครับ เอ๊ะท่านเลขาครับแล้วโครงการเนี้ย นะครับก็คือมันมีวงเงินนะครับแล้วก็มีระยะเวลาไหมครับว่า ในการปิดโครงการอะไรพวกนี้ครับ จะสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่หรือต้องรอคนอุทธรณ์ให้ครบหมดอะไรอย่างเงี้ยครับที่จริงอุทธรณ์เนี่ยมันถึงวันนี้ตอนเย็นนะครับอยากได้นโยบายท่านเลขาว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็จบแล้ว ครับก็ก็ ก็ก็อยากให้ให้มี ช่วงเวลาสิ้นสุดนะครับก็คืออุทธรณ์นี้ผมคิดว่าเราก็ได้สื่อสารประสานภายในกับทางโรงงานกับทางสมาคมมาในระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่มีนาเมษานะครับนะซึ่งผมคิดว่าโดยข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็
ครับ ครับผม
พยายามสื่อสารว่าเราจะสิ้นสุดการ การรับข้อมูลนะครับครั้งแรกก็คือตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ผ่อนผันให้ท่านมาเรื่อยนะครับซึ่งเราคิดว่าเพื่อยุติในเรื่องของความถูกต้องตรงนี้นะครับผมคิดว่าวันที่สิบเก้าก็คือวันนี้นะครับน่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับนะฮะครับ
ครับ ครับ ฮะฮะ ครับ วันสุดท้ายยื่นอุทธรณ์มาเราก็รับไปทั้งหมด
ถูกต้องครับ
แล้วก็เราพิจารณาเรื่องข้อมูลนะครับก็จะเป็นปิดจ็อบแล้วก็จะพยายามทยอยจ่ายพี่น้องที่ตกค้างที่ตกหล่นที่ข้อมูลไม่ถูก
ถูกต้องครับ ครับ
ครบปั๊บก็ยุติโครงการรายงานครม.เพื่อทราบต่อไปนะครับ
จบโครงการครับ ถูกต้องครับนะฮะซึ่งจะมีรายงานผลในการดำเนินการของเราในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับให้พี่น้องชาวไร่ได้ทราบเป็นระยะนะครับนะฮะจนกว่าจะ
ครับ ครับ
จบ สิ้นโครงการ
โอเคครับชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้ที่รอคอยถามมาเยอะเหลือเกิน
นะโอเคนะครับครับ ครับ
นะครับพอประสิทธิ์ครับจะจ่ายวันไหนครับอ้อยจะตายอยู่แล้วครับ
ผมก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกำหนดวันนะครับเพราะผมทราบว่าพี่น้องชาวไร่ทุกท่านนะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอ
ก็ต้องละเอียดนะครับ ครับ จริงๆครับอืม
ในเรื่องว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่นะครับในส่วนของผมก็ทีมงานก็พยายาม
เร่ง
เราประชุมกันเกือบทุกวัน
ครับ
โดยเฉพาะในส่วนที่มีการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลต่างๆที่โรงงานแต่ละท่านมาแม้แต่ทางพี่น้องชาวไร่หรือทางท่านนายกสมาคมเป็นห่วง
ครับ ครับ
ลูกลูกไร่เอ้ยลูก
สมาชิก
สมาชิกของท่านนะครับก็พยายามแก้ไขปัญหานะครับพยายามพูดคุยกับทีมงานในการแก้ไขปัญหาและก็หาวิธีในการที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อมูลอำนวยความสะดวกให้ท่านทุกอย่างนะครับจนมีที่สุดก็มี
ครับ ครับ อืม
ไลน์แอปพลิเคชันของเรานะครับซึ่งก็คิดว่าอำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวไร่
ครับ ตรวจสิทธิ์อ้อย
ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็จะใช้ ไลน์เนี่ยเป็นช่องทางในการสื่อสาร
กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอีก
กับพี่น้องชาวไร่ตลอดตลอดนะครับนะโอเคครับ
ครับ โอเคชัดเจนในเรื่องเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตนะครับ
ครับผมครับ
วันนี้วันสุดท้ายของการอุทธรณ์แล้วก็มีจำนวนห้าสิบสามโรงที่มีความพร้อมสุด
ครับ
พร้อมที่จะส่งเลขส่งข้อมูลให้ธกสภายในสัปดาห์หน้าวันจันทร์วันอังคาร
ครับ
แล้วก็ธกสก็จะสรุปงานประมาณ สองถึงสาม วัน
ครับ
แล้วก็จะโอนเข้าบัญชีท่าน
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตกหล่นหรือว่าข้อมูลอยู่ระหว่างแก้ไขอันนี้ก็จะช้ากับรอบแรกไปอีกนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามท่านเลขาก็บอกว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้แน่นอนนะครับ
นิดหน่อยครับ ครับ เอ่อ
อาจ
ชุดแรกนะ
ชุดแรกชุดแรกชุดแรก
ที่จะได้เงินชุดแรกนะครับนะไอ้สี่สี่สี่โรงงานที่ที่มีข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะพยายามเร่งตรวจสอบให้เร็วที่สุด
ครับ ครับ
นะครับก็จะตามตามกันไปนะครับนะ
ก็เหลือไม่เยอะเช่นกันนะครับอันนั้นชัดเจนนะครับก็ฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับช้าๆแต่ชัวร์
ถูกต้องครับผมครับ
<laughs> นะครับก็ อีกเรื่องหนึ่งครับที่ถามเข้ามามากในกลุ่มไลน์นะครับก็คือในเรื่องของ
ครับ
เงินช่วยเหลือโอเคแล้วนะครับท่านสรุปนะครับอาทิตย์หน้าก็ส่งข้อมูลให้ธกสวันจันทร์วันอังคาร
อืม ครับ ครับ
นะครับผมสรุปอีกรอบแล้วกันมีถามเข้ามามาก
อืม
นอกจากประเด็นนี้ครับท่านเลขา
ครับ
เอ๊ะท่านเลขาครับ อ้อยปีที่แล้วนี่หีบเจ็ดสิบกว่าล้านตันเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าล้านตันเนี่ย
อืม
พี่น้องชาวไร่จะมีเงินตามไหม
อ่า
เงินตามก็คือเงินราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนั่นแหละ
<laughs> อ่าครับ
ที่มันจะสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นท่านเลขาอยู่เห็นประชุมเรื่องคำนวณราคาอ้อยเกือบทุกวันเลยนะ
อ่าครับผม อืม อืมอืม
นะครับในปีเก่าๆบ้างปีใหม่บ้างแต่ชาวไร่ถามมาว่าปีเนี้ยที่หีบไปเมื่อกี้
ครับ ครับ อ่า
พอจะมีเงินภาษาชาวบ้านภาษาชาวไร่เหมือนผมเนี่ย
อืม
ผมก็ชาวไร่นะครับพี่ชายเป็นชาวไร่อะไรเนี้ย
อืม
พอจะมีเงินตามไหมครับท่านเลขา
อืมอืมอืม คืออย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาอ้อยขั้นสุดท้ายเนี่ยมันมีปัจจัยหลักที่สำคัญอยู่ก็คือในส่วนของเอ่อจำนวนน้ำตาลที่ขายกับต่างประเทศ
ครับ อืม อ๋อเพราะเราส่วนมากส่งออก
ถูกต้องครับนะเพราะของเราประมาณสัก
ครับ
ที่ผ่านมาประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปีนี้อาจจะอาจจะลดปริมาณของ
ส่งออก อืม
ในส่วนของส่งออกน้อยลงนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามีผลผลิตที่ต่ำลง
อ่าน้ำตาลเราน้อยอ้อยเราน้อย
นะครับ ก็น่าจะส่งออกประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะซึ่งเม็ดเงินตรงนี้คือ
ครับ
เม็ดเงินที่สำคัญที่สุดในการที่จะมาคำนวณเป็นราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเราขายต่างประเทศได้สูงกว่า
อืม ครับ อืม
ราคาที่เราประมาณการ
ครับ
ตอนที่คิดคำนวณราคาอ้อยขั้นต้น
ครับราคาอ้อยขั้นต้นเราเจ็ดร้อยห้าสิบ
นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบตอนนั้นเราคำนวณ
ครับ
ราคาต่างประเทศอยู่ที่ สิบสามจุดสองเจ็ด
อ๋อเราเราคำนวณราคาที่ สิบสามจุดสองเจ็ด ตอนตอนนี้เท่าไหร่ครับขึ้นมาเท่าไหร่
ตอนนี้ตอนนี้ สุดท้ายนะครับ
เราขายได้เท่าไหร่ครับท่านเลขา
ได้ที่ประมาณสัก สิบสามจุดสามแปด
ก็เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นมานิดเดียว
จุดเป็นเซน
เป็นเป็นจุดหนึ่งเซน จุดหนึ่งเซนซึ่งซึ่งถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะครับไม่เยอะ
<laughs> มีผลกับราคาอ้อย
มีผลกับราคาอ้อยไม่เยอะนะครับนะฮะซึ่งแต่ถ้าตอนนี้ข้อดีอย่างก็คือว่าทางคณะกรรมการกำหนดราคาขายเนี่ยนะครับได้ตั้งประกัน
อืม
ประกันอัตราแลกเปลี่ยน
อ๋อประกันไว้แล้ว
ประกันไว้ด้วยนะครับซึ่งเห็นไหมช่วงแรกที่เราเรา นำค่ามาคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นเนี่ยเงินบาทแข็งมากๆแข็งโป๊กเลยนะครับตอนนี้ขยับขึ้นไปประมาณสามสิบสองบาทกว่า
แข็งโป๊กเลย แสดงว่าเงินบาทอ่อนก็แสดงว่า
นะครับ เราก็มีเม็ดเงินตรงนี้นะครับ
มีเม็ดเงินที่เข้าส่งออกได้เงินเข้ามาเยอะราคาอ้อยก็จะเพิ่มอ๋ออันนี้เป็นการประกันเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาท
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
นะฮะซึ่งตรงนี้ผมคือพี่น้องสบายใจได้อันหนึ่งก็คือว่าราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปีนี้เนี่ย สูงกว่า ราคาอ้อยขั้นต้นแน่นอน
จะเยอะเท่าไหร่ค่อยว่ากัน
จะเยอะเท่าไหร่ค่อยว่ากันนะครับให้สบายใจตรงนั้นก่อนนะครับ
เอออาจจะมีสูงสูงกว่านี้นิดอาจจะไม่เยอะ
นะฮะ ครับเพราะ เพราะจะมีเงินตามไม่เงินตามก็ต้องมาพิจารณาในเรื่องของระบบของพวกเราด้วยนะครับในเรื่องของภาระกองทุนนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆพวกนี้นะครับนะแต่ให้สบายใจว่าปีนี้ถ้าเกิดมีก็มีบ้างแต่ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับนะครับ
อ๋อครับครับครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ขั้นสุดท้ายสูงกว่าขั้นต้นแน่นอนนะครับนะอย่างนั้นแล้วกันนะครับนะ
ท่านเลขามีมาอีกแล้วติ้งขึ้นอีกแล้วฮะ
อ่ะจริงเอง
เอ๊แล้วราคาที่จะเปิดหีบปีนี้ล่ะฮะ
ครับ
เห็นฝนมาดีเหลือเกินอ้อยก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ต่างจากปีที่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
แต่บางท่านบอกว่าอ้อยปีนี้อาจจะดีกว่าปีที่แล้วนิดนึง
อ่า
บางคนก็เห็นในตรงกันข้ามเอ๊ะไม่ดีหรอกพอก็ประมาณเท่าเดิมนั่นแหละแต่เรื่องราคาจะเท่าเดิมไหมครับหรือจะเป็นยังไงครับลองลองท่านเลขาให้
อ่า อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ
ตรงนี้นะครับเป็นยังไง
เอ่อ คือคือตอนเนี้ยนะครับต้องต้องต้องนำเรียนพี่น้องเอ่อชาวไร่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอ่อพยายามดูราคาเหมือนกันหลายท่านก็วิตกเหมือนกันนะครับว่า ราคาอ้อยมันก็แย่มาตลอดนะครับนะครับก็
ใช่ครับหลายปีละสามสี่ปีละ
ก็มีพี่น้องบางส่วนก็หนีจากการปลูกอ้อยไปปลูกพืชชนิดอื่น
ปลูกมันบ้างปลูกข้าวโพดบ้าง
อ่าใช่นะครับในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่า
ฮะ
ในส่วนของราคาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายก็พยายามนะครับหาทุกวิถีทางในการที่จะทำให้ราคาสูงขึ้นนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับที่พี่น้องชาวไร่จะสามารถช่วยตัวเองได้นะครับก็คือผลผลิตตันต่อไร่ของท่าน
ครับ อืม อ๋อครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าเงินที่ได้จากปัจจัยการผลิตของรัฐบาลเนี่ยครับที่เข้าไป
ครับ สู่สู่
ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่เนี่ยครับพี่น้องชาวไร่ ไปซื้อปุ๋ยนะครับหรือติดตั้งระบบน้ำหรือจัดการเรื่องวัชพืชของท่านนะครับ
หรือยากำจัดวัชพืช อ่าเรื่องแหล่งน้ำ
เพื่อที่จะบำรุงอ้อยของท่านนะครับให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูง
ครับ
สูงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอย่างปี
ครับ
<coughs> อย่างปีนี้เนี่ยนะครับสมมุติว่าราคามันดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
แต่ผลผลิตของท่านเนี่ยปีที่แล้วของท่านสิบตันต่อไร่ปีนี้ท่านเหลือประมาณสักเจ็ดตันต่อไร่
อืม อืม
โดยรวมแล้วเนี่ยรายได้ของท่านก็ลดลงอยู่ดี
ต้นทุนก็เพิ่มขึ้น
ต้นทุนก็เป็นการเพิ่มขึ้นนะครับ
เพราะภัยแล้งเนี่ยท่านเลขาครับ
ถูกต้องครับนะฉะนั้นฉะนั้นนะครับเมื่อท่านได้เงินไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ ไปซื้อปัจจัยการผลิตแล้วบำรุงอ้อยของท่านให้ได้ผลผลิตต่อตันต่อไร่เนี่ยให้มากที่สุด
อืม แต่วันนี้ยิ่งฝนตกด้วย
นะครับ
ปุ๋ยนี่อ้อนี่ร้องรอปุ๋ยออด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 แล้วอยากกินปุ๋ยเหลือเกิน
อ่านั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละตอนนี้หิวหิวมากๆนะฮะหิวมากๆนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดรีบซื้อปุ๋ยแล้วก็วางแผนในการบำรุง
ต้องรีบจ่ายละ นะครับ ครับ
นะครับไร่อ้อยของท่านนะครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องเงินช่วยเหลือเรื่องเงินตามมีไหม
ครับ
เรื่องแนวโน้มราคาปีหน้าอ่าแล้วก็
ครับ